ขอบคุณทีมภูเก็ตทุกๆคนจากหัวใจนะคะ ที่เชื่อมั่นในตัวกชเบล มีแต่พลังบวก มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข และความสุขบวกกับความเต็มที่ของเราและทีม มันเปี่ยมล้นและมันพาเราไปได้ไกลจริงๆ ความสำเร็จที่เราได้มาหน้าฉากหลังม่านมันมีแต่ความสุขและน้ำตา ที่เต็มไปด้วยความอิ่มล้น ขอบคุณพี่นนท์นะคะ พี่นนท์เป็นผู้ช่วยพี่กัสค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จของหนูอีกคนหนึ่งที่ช่วยประสานหาชุดหนูในรอบต่างๆ คุยกับทีมห้องเสื้อผ้าให้นะคะ แล้วก็หาชุดให้หนูได้ใส่ในทุกๆรอบ ไม่ใช่แค่ตอนประกวดภูเก็ต ไม่ใช่แค่ตอนประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ยังดิวชุดต่างๆ ไปจนถึงในงานออกอีเวนต์ ออกงานมิสแกรนด์ประจำจังหวัดต่างๆนะคะ พี่นนท์น่ารักมากๆ และทุกคนทำด้วยหัวใจและไม่เคยบ่นเลยด้วยซ้ำ ขอบคุณห้องเสื้อต่างๆนะคะ อย่างเช่น จี แอล Garlet Design ที่เนรมิตชุดสวยๆให้หนูตั้งแต่รอบ Final ภูเก็ต รอบ Final Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า และรอบ Miss Grand International ค่ะ และแม้กระทั่งชุดวันนี้นะคะ ก็มาจาก จี แอล Garlet Design เช่นเดียวกัน ขอบคุณป๊าป๊านะคะ ที่เนรมิตชุดสวยๆให้หนูได้ใส่ แม้ว่าจะไฟไหม้มากๆในทุกๆรอบ แต่ป๊าก็ทำไม่เคยผิดหวังค่ะ แล้วก็สวยมากๆจริงๆ ขอบคุณห้องเสื้อ ดี ยี่สิบสอง ที่วาดรูป Cutting House เอ็ม กูตู โอ๊ตกูตู และห้องเสื้อ ภัทรวีดีไซน์ ยังมีอีกหลากหลายห้องเสื้อนะคะ ที่เนรมิตชุดสวยๆให้หนูในรอบการเก็บตัวและการออกงานต่างๆ ขอบคุณจริงๆที่เอ็นดู เอ็นดูเด็กคนนี้ค่ะ ขอบคุณพี่เอนะคะ ขาดไม่ได้เลย พี่เอจากชมรม Performing Dance and Drama ที่ช่วยสอนเต้นหนู ออกแบบโชว์ให้หนูในทุกๆรอบ อย่างเช่นรอบเปิดตัว Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่หน้ารันเวย์ บี เค เค ทำโชว์สวยมาก แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในรอบ Grand Talent ที่ช่วยออกแบบท่าเต้นให้หนู ดีไซน์โชว์ให้หนูด้วย ขอบคุณเด็กๆจากชมรมด้วยนะคะ ที่ช่วย support พี่เบล มาเชียร์พี่เบลถึงหน้าเวทีในทุกๆรอบ ขอบคุณ พ่อกับแม่ค่ะ ที่เป็น หัวใจสำคัญของการประกวดในครั้งนี้ที่ทำให้หนูอยากพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับ นามสมมุติคือประเทศไทย แม้ว่าพ่อจะอยู่บนสวรรค์นะคะ แต่เบลก็รับรู้ได้ทุกครั้งว่า พ่อยิ้มลงมาอยู่เสมอ แล้วก็ส่งกำลังใจ แม้กระทั่งวันนี้หนูคิดว่าพ่ออาจจะนั่งดูอยู่ในงานก็ได้ <laughs> ขอบคุณแม่นะคะ ที่เป็นเหมือน Wonder Woman ให้กับหนู เป็นคุณแม่ที่อดทน เป็นคุณแม่ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นคุณแม่ในร่างมนุษย์ที่เก่งอดทนและแข็งแรงที่สุด รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูก รู้ว่าลูกเป็นอะไรคิดอะไรและอยากได้อะไร แม่คอยส่งกำลังใจให้หนูตั้งแต่วันแรก ที่หนู เกิดมาบนโลกนี้ แม่คือคนเดียวที่คอยอยู่ข้างหนูให้กำลังใจหนูในทุกๆครั้ง วันนี้ แม่ก็น่าจะ ดูไลฟ์สดอยู่ด้วย อยากจะบอกแม่ว่า ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดี แล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะ แม่ภูมิใจไหมคะ หนูภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็ ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ ภูมิใจที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วเราได้สร้างตำนาน ได้สร้างความภูมิใจให้กับ ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิต และ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ พ่อด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณทุกคนในครอบครัว ที่รู้ว่าหนูมงแล้วก็ไปทำ standee หนูนะคะ มาตั้งไว้ที่บ้าน ในร้านข้าว ค่ะ เวลาใครมาทานข้าวก็ได้ดูรูปหนูใส่มงกุฎ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณ หัวใจ จากครอบครัวหนึ่งที่วิเศษมากๆ และความสำเร็จของหนูในครั้งนี้บวกกับทีม จะไม่สามารถส่งพลังส่งแสงสปอตไลท์ที่ยิ่งใหญ่ และพาหนูไปคว้าหัวใจบอสณวัฒน์ได้เลย หากหนูขาดด้อมระฆังทองค่ะ ขอบคุณทีมแอดมินที่เราเริ่มต้นกันตั้งแต่สี่คนนะคะ จากละครสั้น ขอบคุณพี่เจี๊ยบ พี่จอย พี่สอง พี่ตุ๊ก พี่สุ พี่เมย์ ที่ร่วมสร้างด้อมละครสั้นขึ้นมาค่ะ และสุดท้าย พอเราประกาศ Road to เราเริ่มขยายด้อม จนเกิดด้อมที่หนึ่งขึ้นมา จนกระทั่งมีสมาชิกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นหน้าที่ของชาวด้อม เราทำงานกันหนักมากๆ เพื่อที่จะขยายด้อมให้ได้เร็วและมากที่สุด พลังของแอดมิน รวมถึงตัวหนูเองที่ขยันไลฟ์ ขยันทำแคมเปญ ตกใจมากนะคะกับคำว่าแคมเปญ เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อน แคมเปญแรก บอสวัตขอ แปดหมื่น สำหรับอติภา อะไรคืออติภา อะไรคือ แปดหมื่น แล้วต้องขายอย่างไร นั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะ ที่ทำให้หนูบ้าพลังสุดๆ ทำทุกอย่างโดยไม่คิดชีวิต ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ชาวด้อมทำให้หนูสามารถปิดยอด แปดหมื่น ภายใน สี่ วัน และเราสามารถขยายด้อมไปจนถึง แปด ด้อมค่ะ ขอบคุณทีมแอดมินภูเก็ตด้วยนะคะ พี่ไข่มุก พี่เฟย์ พี่ไอซ์ พี่กิฟต์ พี่หมิว พี่เนียวนะคะ ทุกๆคนเลย ขอบคุณด้อมระฆังทองทุกๆคนค่ะ ที่เชื่อมั่นในตัวกชเบลนะคะ รักมากๆ สุดหัวใจค่ะ ถ้าไม่มีชาวด้อม เราคงไม่สามารถการันตีได้ว่าเราจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ History Maker นี้ให้กับจังหวัดภูเก็ตได้